17 ปีใช่ไหมฮะ นี่ฮะท่านผู้ชม
7 ปีที่แล้ว
นี่ดูสิฮะ แล้วดูวันนี้ฮะว่าวง U.H.T ในวันดูวันนั้นฮะ
โอ้
นี่ดูฮะ แล้วดูวันนี้สิครับอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีต้อนรับ
วันนี้ไงครับวันนี้ดูดีกว่าเดิมหรือไงฮะ
วันนี้หล่อมาก
นะฮะ คนเปลี่ยนเยอะสุด
ในแง่ไหนคะ
ฮะ
นี่ผมอยู่กับเพื่อนผมก็เหมือนเดิมแต่ที่แยกตัวมาคนเดียวนี่ก็ต้องอย่างนี้เลย
เปลี่ยนเยอะสุดก่อนที่ นี่นะฮะเปลี่ยนเยอะสุดนะฮะ นี่ก็เป็นพระเอกไปแล้ว
ครับ
นะฮะนอนทำอะไรอยู่ฮะเต็ม
ตอนนี้ร้องเพลงครับออกซิงเกิลอยู่ครับ
อ๋อนี่ซิงเกิลนะฮะนี่ซิงเกิลนี่ล่าสุดเลยนะฮะโน่นแล้วฮะ
ครับผมทำงานไอทีครับดูแลธุรกิจของเว็บไซต์สนุก .com ครับ
โอ้นี่ดูดีไปได้ดีเลย
ดีทุกคน
ดูแลธุรกิจเว็บไซต์สนุก .com ฮะ
นี่
แล้วนี่นะฮะ
ก็ทำอีเวนต์ครับ
ค่ะ
พวกอีเวนต์และ production ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็อยู่เบื้องหลังไปแต่ว่าหายไปหนึ่งหนุ่มค่ะคือคุณไก่ ทำไมถึงไม่ได้มาร่วมด้วยคะ
คือคุณไก่เนี่ยนะฮะคือไม่สะดวกนะครับเพราะว่าติดในเรื่องของวันที่คอนเสิร์ตเนี่ยไปต่างประเทศด้วยแล้วก็ตอนนี้คุณไก่เป็นผู้บริหาร ใช่ทำงานเยอะมาก
นะฮะ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็แต่5คนก็เหลือเชื่อแล้วนะ
ใช่ค่ะ
มารวมตัวกันเนี่ยนะฮะ แล้วก็ยุคนั้นสมัยนั้นโอ้โหน้องไบรท์ยังคอซองอยู่เลยใช่ไหม
มอต้น
มอต้น อย่าพยายามลดอายุตัวเองน้อง
จริง
ชอบใครยุคนั้นชอบใคร
ชอบหมดเลยชอบทั้งวงเลยตอนนั้น
ชอบทั้งวงเลยใช่ไหม
ใช่เต้นได้ด้วย
นี่
ล้อเล่น
ไม่โชว์ไหม
ไม่โชว์
เอาไม้เนี่ยมาไม้เนี่ยมา
น้องพูดไปงั้น
เอาไม้เนี่ยมาเปลี่ยนเลย
นี่รุ่นนี้
เขาจะมา
รุ่นนี้
นี่
รุ่นนี้
ฮะ
นั่น USC นี่ UFO ฮะ
คือเขาจะมารวมตัวกันอีกทียุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยนะฮะมันจะมี6 2 12
ใช่ค่ะ
นะฮะจอยจำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะมีพี่เจมีคุณคริสติน่ามีพี่มอสมีทาทา ใช่ไหมคะแล้วก็มี U.H.T ด้วย
แล้วก็เป็นเพลงในอัลบั้มเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะยุคนั้นบูมมากคอนเสิร์ต 50,000 ใบบัตรขายเกลี้ยง ยุคนี้มารวมตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะในนาม6 3 13
6 2 13
แย่แล้ว
6 2 12 6 2 13
ค่ะ
บัตรเหลือมากมาย
เยอะมากไม่ใช่ขายแบบหมดเร็วมากเหมือนกันจนต้องเพิ่มรอบใช่ไหมคะ
พูดเล่น บัตรเกลี้ยง จนต้องเพิ่มรอบโดยไม่ดู อายุตัวเอง
นี่ตกลงจะเอามาชื่นชมหรือเอามาประณามกันแน่
เราทำเพื่อแฟนเพลง
เขาฟิตทุกคน
คุณไม่ต้องห่วงหรอกกลุ่มนี้ไงเขาก็ฟิต
ค่ะ
ผมห่วงคนอื่น
ไม่มีใครน่าห่วงนะพี่เจก็ได้พี่ตีน่าก็ได้
โอ้ที่นาฟิตมาก
จริงๆทุกคนแบบว่า
พวกเรานี่แหละครับน่าห่วงสุดแล้ว
พวกเรานี่แหละ
6 2 13คืออะไร
โอเคที่จริงเมื่อก่อนมันคือ 6 2 12นะก็คือว่ามีศิลปิน 6 กลุ่มร้องคนละ 2 เพลงรวมแล้วมี 12 เพลงคือ 6 2 12 นะครับแต่ปีนี้เป็น 6 2 13 เพราะว่าเราปรับให้เข้ากับปี 13
2013
ใช่เพราะนั้นก็คือเพลงตอนเหมือนก็จะมีการปรับให้เหมาะกับวันเวลาและยุคนี้ขึ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นก็สนุกสนานดีใจไหมที่ได้กลับมารวมตัวกันหรือตกใจ อ่ะเต็มมาตอบมา
ผมทั้งสองอย่างครับก็ดีใจด้วยได้กลับมาเจอเพื่อนๆด้วย
อะไรก่อนตกใจหรือดีใจก่อน
ดีใจก่อน
โอเค
แต่พอได้มาเจอพี่เอกเนี่ยก็เลยตกใจ
นั่นไง
ไม่ทั้งประเทศเขาตกใจกันหมดอะ ถ้านึกถึงวันนั้นเนี่ยนะฮะแต่น่ารัก น่ารักมาก
นะครับใส่เสื้อหนัง
วันนี้ที่สุดแล้วนะ
ยืมพี่ใหม่มาเลยครับ
จริงเปล่า
ยืมพี่ใหม่เจริญปุระมา
ใช่ไหมฮะ
ตอนไปเต้นสุดฤทธิ์สุดเดช
อ๋อไหนสุดฤทธิ์สุดเดช
ยืมเราไม่คืนเลยใช่ไหม
ไหนเต้นสุดฤทธิ์สุดเดชเขาทำยังไง
โอ้พี่ยุทธฮะ
วันนี้มา UHT
มันยังไง
พี่เอก
มันไม่มีดนตรีเลยเหรอฮะ
ไม่มีอะไรจะเสียละมาเลย
เวลาเต้นก็แบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมฮะผมสาบานได้ครับนี่ U.H.T ฮะ
อย่าสิวันนี้เรามา U.H.T นะ
ก็ไม่เห็นจะต้องแปลกเพราะว่าทุกคนรับเราได้อยู่แล้วแต่เวลาเราเต้น U.H.T เดี๋ยวเราก็จะมี part ของ U.H.T
อยากเห็นนะ
เรา
ต้องแบบ
ไม่ต้องแอปเลยเพราะทุกอย่างเป็นธรรมชาติ
1 2 3 4 โพส
U.H.T แล้วก็แบบ
ไป
หรือจะเอาหรือจะเอา
คอนเสิร์ตเดือนพฤษภาคมแล้วมารวมตัวกันไม่ใช่ง่ายๆนะหมดแล้วนะฮะ เหลืออยู่ที่ผมแค่นี้เอง
กี่ใบคะ
เป็นบัตรรอบสุดท้ายจะมอบให้ผู้ชมแต่ว่าเนื่องจากเวลาหมดผมก็ขออนุญาตเก็บเอาไว้เองเหมือนเช่นเคยนะฮะ
อ้าวไม่แจกเหรอ
จะเพิ่มรอบไหม
คาดว่าน่าจะไม่แล้วครับคิดว่านะ
5 รอบครับ
ตอนนี้ก็คือเหนื่อยแล้วก็เท่าที่คุยกับทีมงานทั้งหมดก็คือเราอยากให้คุณภาพทั้ง5รอบต้องไม่ drop ด้วยถ้ามากกว่านี้มันจะเริ่ม load อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นสนุกกันแน่ไปซ้อมกันมาพอสมควรละซ้อมกันพอสมควร
ครับก็เต็มที่ครับสำหรับงานนี้ครับ
นะฮะนี่แหละฮะพระเอก นี่พระเอกนะฮะท่านผู้ชมกัปตันเนี่ยแล้วดูตอนนั้นสิฮะ
คุณครับทุกวันนี้นี่พกยาดมนะฮะ เมื่อกี้ก่อนออกดมมาสองปืน
อากาศกรุงเทพมันไม่ค่อยดีต้องดมไป
แต่ไหวไหมครับไหวไหมครับ
ไหวครับ ไหวครับ
ไหวนะ
ไหวแน่นอนครับ
ทดสอบดูว่า5รอบไหวไหมอ่ะลองดู ลองดูนะฮะเต้นด้วยนะฮะ
เพลงอะไรมาคะ
เช้าเราเอา
เต้นต้องเก็บไว้โชว์ครับพี่ยุทธครับ
เอาเบาๆเหรอ
นี่ซ้อมๆก่อนครับ
ก็เป็นเอาแนวลองดูลองดู
เพลงอะไรคะ
มีทุกนาทีให้เธอกับอย่างนี้ดีครับเพื่อนครับ
น้องไบร์ทออกมา
มีหลายๆคน บอกว่าง่ายได้ อยากจะรักกับใครคนไหนไม่ยาก
ไม่ยากเลย คอยมีดอกไม้ เอาใจเข้าไว้ พูดให้ฟังดูดีกว่าเคย
พอได้พบเธอ เราได้ใกล้ กัน จึงได้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เลย
มันเกินกว่านั้น มันดีกว่านั้น ฉันว่ามันคือความเข้าใจ
ความเข้าใจ
ไม่มีดอกไม้ ไม่มีนำมาให้เธอ เพราะไม่มีดอกใดที่สวยพอ ไม่มีคำหวานที่มันมีความหมายพอ ฉันมีเพียงแต่คำที่จริงใจ คำว่ารักเธอ คือที่ฉัน มีแปลว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเธอใกล้ๆเธอ
มีคนคนนี้ คอยเธอตรงนี้
คอยเธอตรงนี้
ทุกนาทีที่เธอต้องการ
เธอต้องการ
มีคนคนนี้ คอยเธอตรงนี้
คอยเธอตรงนี้
ทุกนาทีฉันมีให้
เธอ
ได้ยินว่าเธอได้เจอกับเพื่อนใหม่
เจอกับเพื่อนใหม่
และไปได้ดีกับใครคนนั้น
กับใครคนนั้น
ก็คงไม่โทษเธอที่รักเขามากกว่าฉัน ก็เจ็บเหมือนกันแต่พอเข้าใจ
ไม่รักกันแล้วจะไปไม่ว่ากัน
จะไปไม่ว่ากัน
อย่ากลัวว่าฉันจะทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว
ก็เพียงแค่ย้ำเตือน ว่าเพื่อนยังคงห่วงใย จะเจ็บเท่าไรแต่ใจคิดถึง
ผ่านมาทางนี้เมื่อไร ให้เธอเข้ามาทักทายบ้าง อาจยังมีที่ตรงกลางให้เธอเข้ามาพักใจ อย่าทำห่างเหินมางเมินกันจนเหมือนคนไม่มีเยื่อใย หากเธอมาวันไหนฉันยังยินดี ผ่านมาทางนี้เมื่อไรให้เธอเข้ามาทักทายบ้าง อาจยังมีที่ตรงกลางให้เธอเข้ามาพักใจ อย่าทำห่างเหินมางเมินกันจนเหมือนคนไม่มีเยื่อใย หากเธอมาวันไหนฉันยังยินดี กลับมาเจออีกครั้ง ฉันยังยินดี
ภูมิใจอ่ะ
รักษาคุณภาพเอาไว้ได้ไม่สดไม่เน่าเพราะใช้ระบบ U.H.T
U.H.T ใช่ค่ะ เราจะได้เห็นไหมอะคอนเสิร์ตนะคะผ่านการฆ่าเชื้อที่แบบเปิดตัว
โอ้โห เห็นแน่นอนเนาะ
เพลงนั้นมีแน่นอนครับ
แล้วสไตล์การเต้นก็เปลี่ยนไปด้วยนะสไตล์การเต้นเปลี่ยนไปนะ
ยังไงคะพี่เอกคนเดียวหรือเปล่า
เป็น pattern ทุกอย่าง
พี่เอกคนเดียว
ผ่านการฆ่าเชื้อ
คนเดียว
นี่
เก็บไว้บ้างเถอะไม่แต่จริงๆนี่รับรองว่าทุกคนต้องตะลึงเรื่องของการเต้นของพวกเรา
ไหนลอง act ท่าแบบ U.H.T ยุคนั้นสมัยนั้นพร้อมกันตรงนี้อ่ะขยับนิดนึง ไม่กล้าไงฮะไม่กล้า
อยากให้ไปดูวันแถลงข่าวนะ
ไม่ได้ฮะต้องดูตรงนี้
พี่ยุทธทำด้วยเปล่า
ทำด้วยอ้าว
มันจะมีท่อนจบที่บอกว่าขึ้นพร้อมกันนะ
จริงเหรอ
ใช่ขึ้นมือขวาพร้อมกันกลับมาเจออีกครั้งก็ยัง
ตาย
5 4 3 2
กลับมาเจออีกครั้งฉันยังยินดี
ขอบคุณมาก ขอให้โชคดีในการแสดงทั้ง5รอบ ผมอยากไปดูมากเลยนะอยากไปดูมากเชิญได้นะท่านที่มีบัตรแล้วนะฮะหรือพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะแจกบัตรให้วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นและจะได้ไปลึกๆถึงความสุขสมัยเรายังเป็นวัยรุ่นนะฮะและพักกันตรงนี้เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย White Coat จาก Crystal White Series ครีมลองกานอย ยางมิชลิน